สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ สบายดีครับพี่น้อง Good afternoon everybody. บักไฟครับพี่น้อง ฤดูกาลนี้เนาะ ผมซื้อมาแต่ 2-3 มื้อแล้วครับ ผมปล่อยถิ่มไว้ให้มันสุกคักๆ ครับ ให้มันลืมต้นเนาะ เปรี้ยวอมหวานเด้อครับพี่น้อง นี่ ผมมักแบบนี้ล่ะ มันจั่งตื่นดี มื้อนี้วันที่ 25 เมื่อวานผมว่าผิดเนาะ มื้อนี้วันที่ 25 เมษายนนะครับพี่น้อง วันพฤหัสครับ นี่ครับ ข้างในมัน สำหรับผู้ที่บ่เคยกินเนาะ ก็สิเคยกินเบิดนั่นล่ะครับผมว่า เปิดคลิปตอนแลงๆ ครับพี่น้อง เปิดน้ำใส่ถังไว้ครับ น้ำบ่มา ว่างหั้นเกือบตาย ปั๊มน้ำก็อีพ่อบ่ได้เปิดไว้ ก็ย้านมันเปลืองไฟ <laughs> ฮ้อนคือเก่าครับมื้อนี้พี่น้อง ไผสิกินเบิด ตั้งบักหลายหนึ่ง พุ้นนะครับ กำลังค้างหม้อข้าวไว้ข้างหลังครับ ไสล่ะ นี่ครับ ข้างหลัง สิมาเฮ็ดแนวกินแลงครับพี่น้อง คือเก่าล่ะ ลางคนสิเอาไปกินกับแจ่วเกลือ แต่ผมบ่ครับ ผมมักกินส้มๆ เด้พี่น้อง สิมาเฮ็ดแนวกินแลงพี่น้อง ซื้อเนื้อมาเมื่อเช้าไปตลาดเนาะ ตลาดบ้านยางครับ ห่างจากบ้านผมบ่ไกลดอกครับ ประมาณบ่ถึง 10 หลักหรอกครับ 5-6 หลักนั่นล่ะ 5-6 กิโลเมตรเนาะ เอิ้นหลักบางคนอาจจะบ่เข้าใจ ได้แต่ผักกับเนื้อมาครับ สิเอามาเฮ็ดลาบครับ ลาบ ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อ คือสิน้ำลายแตกพากๆ อยู่เนาะ เบิ่งคนกิน นี่ครับ ฉ่ำๆ เลย หวานอมเปรี้ยวอร่อยมากครับ เดี๋ยวสักข้าวกันครับ โอ๊ย โอ๊ย คือฮ้อนแท้ ใส่ละแม่คอนดอม แม่คอนดอม ซื้อเนื้อมาครึ่งโลครับ จักสิกินเบิดบ่เบิดดอก แต่ว่าผมซื้อเครื่องในมาต้มนำครับพี่น้อง ผมต้มไว้แต่เช้าแล้วครับ ต้มไว้ให้มันเปื่อยเนาะ นี่ครับ จักสิเห็นบ่เห็นดอก อยู่เหี่ยก่อน เดี๋ยวสินึ่งข้าวแล้วก็สิได้อุ่นไว้ครับ ซี้นก็บ่ทันได้ฟักอยู่ เดี๋ยวผมไปเอาซี้นมาฟักก่อนเด้อพี่น้อง ใส่ข้าวก่อนครับพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆ ครับ เอาความเย็น เอ้ย เอาความร้อนออกจากข้าวนะครับ คือการส่วยข้าว หวา ลืมเอาน้ำพรมกระด้ง ตายบ่ล่ะ มาสิฟักซี้นครับพี่น้อง ซี้นก็คือเก่าล่ะครับ ซื้อมาครึ่งโลนะครับพี่น้อง โอ้ ลืมเอาอันนี้ออกจาก เพิ่นก็สิมีเพี้ยแถมให้กับเลือดนะครับ โอ้ ตะเวนแยงครับ นี่ล่ะ ได้ซี้นสองก้อนครับ สองตอนนี้กับอีกตอนน้อยๆ ครับ เอ้ย ตับหวานครับ แล้วก็คันแทนาครับ กับผ้าขี้ริ้ว ว่าสิ โอ้ เพี้ยก่อน อันนี้ก่อนก็แล้วกันครับ ฟักซี้นก่อน มันสิค่ำครับ ผมอุ่นหม้อต้มไว้อยู่พู้นครับพี่น้อง สิกินเบิดบ่ล่ะ คือหลายแท้ สองคนนะครับพี่น้อง ก็สิฟักเอาดอกครับ เพราะว่ามันจั่งเข้าน้ำนัว ตอนนี้อยู่ทางลาวยังกินเนื้องัวบ่ทันได้ได้เลยพี่น้อง อยู่เขตจำปาสักเนาะ เพราะว่า <coughs> ทางการเขาเจ้ายังควบคุมอยู่ครับ เกี่ยวกับโรคแอนแทรกซ์นะครับ หรือว่าพยาธิเลือดดำที่คนลาวเพิ่นเอิ้นเนาะ แต่ว่าอยู่ไทยเราก็กินได้ปกติครับ เพราะว่าอยู่ด่านเขาเจ้าแบบว่าเข้มงวดอีหลีเด้อครับพี่น้อง ตรวจรถผมตอนขาเข้ามาตอนวันที่ 14 สงกรานต์น่ะ ตรวจเป็นตรวจครับ แบบตรวจละเอียดแฮงครับ เปิดเบิ่งใต้เบาะนะครับ แล้วก็เบาะหลังแคปนะครับ ศุลกากรไทยเนาะ เข้มงวดการตรวจเข้าประเทศนะครับ คือหอมต้มแท้ล่ะ ผมอุ่นหม้อต้มไว้ข้างหลังนี่ครับพี่น้อง หอมหอม ผมซื้อเครื่องในมาครึ่งโลกันครับ ครึ่งโลก็ 70 บาทเนาะ เครื่องในโลละ 140 ครับ ซื้อเครื่องในมาต้มซดน้ำนะครับ กับพวกเนื้อเศษเนาะ เขาเจ้าขายละโลละ 140 ครับ ครับพี่น้อง สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ลาบกินสองคนก็สิบ่ลาบหลายดอกพี่น้อง มีแต่พ่อสองคนเนาะ สิลาบส่ำกินเที่ยวเดียวครับ อย่างเก่งก็เอาไปคั่วกินมื้อเช้า ยามมื้อเช้ากินหยังง่ายๆ ครับ พอเฮ็ดเวียกได้ เที่ยงก็บ่พากันกินข้าวเด้ครับไทเรือนนะ กินแต่น้ำ แนวมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะแบบ สุดยอดเลย ความร้อน พอดอกส่ำนี้ล่ะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตฟักก่อนเด้อพี่น้องบัด บ่ได้ถ่ายดอกเพราะว่ามันสิสะเทือนนะครับ ผมตั้งกล้องไว้กับ เขียงอีกอันหนึ่งเด้อพี่น้อง ขาตั้งกล้องมันตั้งมันบ่โอเคครับ ผมก็เลยบ่ตั้ง มันบ่เห็นมุมแบบนี้นะครับ มุมมันบ่ค่อยงาม ผมก็เลยบ่เอา เดี๋ยวผมสิฟักแล้วเด้อครับ พี่น้องบัดเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งครับ วิธีการปรุงเนาะ ว่าสิบ่ฟักให้เบิ่งแล้วเด้อ ฟักแบบว่าบ่มุนปานใดเนาะครับ พี่น้อง ฟักพอให้มันแบบว่า เข้าน้ำเข้าเนื้อนะครับ ว่าซี้นมันอันนี้อยู่แล้วนะครับ มันอ่อนอยู่แล้วครับซี้น ลาบแบบฟักนะครับ ผู้เพิ่นมักแบบซอยก็มีนะครับ แล้วแต่คนสิมักเนาะ แค่นี้ก็ได้แล้วเด้พี่น้อง เราสิเอาไว้มาเพียนะครับ นี่ครับ จะมีเครื่องในมานำครับ เดี๋ยวเรากำลัง นี่ครับเราอูเพียเนาะ ก็คือไส้อ่อนข้างในอะครับ ของงัวเนาะ เราก็สิอูให้มันสุกนะครับ แล้วก็ถิ้มให้มันเย็น แล้วก็ เอาไปเทใส่ที่เราฟักว่างหั้นนี่เนาะครับเนาะ หรือคนลาวเพิ่นเอิ้นมาเพียเนาะเราก็สิไปมาไว้ให้มันแบบว่าเข้าน้ำเข้าเนื้อนะครับ แล้วก็เอาไปแช่ไว้ในช่องฟรีซจัก5 นาทีครับ จั่งเอามาลาบมันจั่งสิซี้นมันจั่งสิแข็งนะครับเนาะผู้ใดมักซี้นแข็ง เนื้อสัมผัสมันก็สิดีกว่าเราลาบเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาท่าหม้อนี้เย็นก่อนครับ ปล่อยให้มันฟด เดือดพู้นเด้อครับพี่น้อง เดือดจนเดือดแห้งๆพู้นครับ เพื่อฆ่าเชื้อโรคเนาะ ระหว่างถ่าเพี้ยเย็นนะครับ อุ่นหม้อต้มไว้ครับพี่น้อง ต้มเครื่องในกับต้มเนื้อเศษนะครับ อันนี้ข้างๆที่มันดำเนี่ยก็คือฟองเพี้ยนะครับ น้ำเพี้ยที่เราเอาลงไปต้มน้ำที่มันเป็นสีนี้นะครับ ขอบหม้อผมเมื่อเช้าผมไอ้นี่ไว้นะครับ ผมต้มทิ้งไว้นะครับ มันก็เลยเป็นแนวนี้นะครับ ขอบหม้อปิดฝาไว้มันก็เลยปูมขึ้นนะครับ ฟองมันนะ เดี๋ยวเราถ่าอันนี้เย็นก่อนครับ ถ่าน้ำเพี้ยเย็นก่อนนะ เราสิมาหม่าเพี้ยครับ ซอยผักแล้วล่ะเด้พี่น้อง ผักหอมเนาะ มีหอมแดง ผักชีหอมนะครับ หรือว่าผักอิหยังเกาะ สะระแหน่ แล้วก็ใบขี้หูดซอยนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ นี่ครับ เราสิมาเทเพี้ย น้ำเพี้ยนะครับ ที่เราเอาไปอุนะครับ บ่ให้ขี้ฝุ่นมันลงเด้พี่น้อง ก็เทค่อยๆเนาะ เทมาเพี้ยใส่กับเนื้อไว้นะครับ นี่ครับ แล้วเราสิเอาไปแช่เย็นไว้ เพี้ยเราก็เย็นแล้วเนาะ เราเอาไปตั้งน้ำไว้ครับ ตั้งน้ำเย็นไว้ ให้มัน อันนี้เซ็ตโตนะครับ นี่ครับ เราสิเอาไปแช่ตู้เย็นไว้เด้อบาดนี้ครับ จั่งสิมาลาบกันเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนลาบครับ มาพี่น้อง เราเอาอันนี้ไปแช่เย็นแล้วเนาะ พอดีแล้วนะครับ เราสิใส่ปลาแดกจักหน่อยนะครับ สูตรผมนะครับ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อยครับ ใส่น้ำปลานะครับ ผงชูรส ผู้ใดบ่มักบ่ต้องใส่ครับ แล้วก็พริกผงนะครับ พริกป่นเราคั่วเองนะครับ บ่เผ็ดหลายปานใดนะครับ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้ครับ น้องพรครับ ใส่เบิดเลย เหลืออยู่นิดเดียวนะครับ สิขมบ่น้อ ย้านได้ไปซื้ออีกอยู่ แล้วก็ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วเราตำเองแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้เนาะ ข้าวคั่วใหม่มันก็สิหอมอยู่คือเก่านะครับ แล้วก็เราก็สิคนนะครับ ขออนุญาตคนก่อนนะครับ นี่ครับ ผมปรุงแล้วผมก็ใส่น้ำแดงจักหน่อยนะครับ พอให้มีสีสันเนาะ ถ่ายใกล้บ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวผมสิใส่ผักหอมนะครับ นี่ ผักหอมที่เราซอยไว้เนาะ เดี๋ยวมาซิมกันครับ นี่ครับ ซิมก่อน คำใหญ่ๆครับ มาครับพี่น้อง แล้วล่ะครับ อันนี้ต้มเนื้อนะครับ ต้มเครื่องในกับ เนื้อเศษนะครับ ที่เรา ผมต้มทิ้งไว้แต่เช้านะครับ แล้วก็ลาบนะครับ ผักเฮาบักหลายหนึ่งครับพี่น้อง อันนี้ผักสะเม็กนะครับ ผักกระเดาลวกนะครับ อันนี้ก็ ผักกาดหินนะครับผักกาดตดนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ ใบโหระพาครับ อันนี้ก็ยอดใบบักตูมอ่อนนะครับ บักตูมที่เราเอาไปบ่ายกินกับข้าวอะพี่น้องยอดบักตูมนะครับ นี่ครับพี่น้อง ผักขาวเฮามื้อนี้นะแต่แซ่บบ่ครับ ผักเต็มถาดเนาะ เดี๋ยวผมสิซิมให้เบิ่งครับเดี๋ยวผมก็สิปิดคลิปแล้วก็อัปคลิปเลยเนาะครับพี่น้อง มันสิค่ำตอนกะทุ่มกว่าแล้ว มาคุยกันครับพี่น้องคำใหญ่ๆเนาะ คือคำใหญ่ผมค่ะคือคำใหญ่ค่ะ นี่ครับ คำใหญ่ๆนะ นี่ครับ ใบบักตูมมันสิหอมไหมพี่น้อง หอมขึ้นดังเลย โหระพาครับ ผักคนเดียวครับ เห็นแก้วเปื่อยๆครับ เอาอีกสักคำเนาะ ครับ กินข้าวเที่ยงแล้วพี่น้องเนี่ย เฮ็ดเองแซ่บเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ สิได้ลาพักจากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องThorUbon KhonBanKhame นำเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้สาวบิวจิตรชริยาอยู่แสดงอยู่อำเภอเขื่องเด้อพี่น้องมื้อนี้แต่ผมว่าสิไปเบิ่งดีบ่ไป ขี้คร้านครับมันร้อนเลยบ่อยากออกไปฝากพี่น้องนะครับไปนำเด้อครับคลิปเบิ่งให้แหน่ครับเปิดถิ่มไว้ก็ได้ครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย